นายกรัฐมนตรีก็สั่งการให้ตรวจสอบข้อมูลในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะกำชับให้กองอำนวยการป้องกัน และบรรเทาสาธารณภัยที่เชียงใหม่กับลำพูนเนี่ย <coughs> ติดตามสถานการณ์แล้วก็ตรวจสอบผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นจากเหตุแผ่นดินไหวนะคะ
ครับ
มีการชี้แจงถึงประชาชนถึงสถานการณ์ที่มันจะเกิดขึ้นนะพี่โอเพื่อลดความตื่นตระหนก
อือฮึ
รวมทั้งชี้แจงแนวทางการปฏิบัติตนให้ปลอดภัย แล้วก็จัดกำลังเจ้าหน้าที่นะคะ <coughs> เครื่องมืออุปกรณ์ให้พร้อม ปฏิบัติงานช่วยเหลือตลอด 24 ชั่วโมง ส่วนสำนักชลประทานที่1เนี่ยให้ตรวจสอบผลกระทบด้วยเพราะว่า ไปเช็คดูเขื่อนหน่อยเขื่อนขนาดใหญ่ที่เชียงใหม่อยู่ในความรับผิดชอบเนี่ย
ครับ อือฮึ
เพราะว่ามีเขื่อนแม่กวงอุดมธาราอยู่ที่ดอยสะเก็ดนะ
ครับ
และยังมีเขื่อนแม่งัดสมบูรณ์ชนอยู่ที่อำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่นะคะ
อือฮึ
ตอนนี้ รายงานกลับมาก็คือว่าเขื่อนทั้งสองแห่งยังคงมีความแข็งแรงอยู่นะคะปกติอยู่นะคะ แล้วก็ไม่มีผลกระทบต่อเขื่อนของกฟผ.ด้วยนะคะ
ครับ
แต่ว่าก็ติดตามข่าวสารกันเรื่อยๆเนาะ
โอ้นะฮะอันนั้นทางภาคเหนือนะ